เข้าไป
เออ นั่งลง
นั่งลง
เออ นอนลง เออ ปิด
นอนลง
ปิด เออ นั่นแหละ โอ้โห คนเข้าได้เลยนะ
<laughs> สำหรับเด็กเล็กๆนะคะ เข้าได้
ไม่ใช่กล่องเล็กๆนะเนี่ย กล่องใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก อ่ะ ออกมา ออกมา
บ้านเห็นไหม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มาพบกับช่อง JasmineMD Family
ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เรามาแกะพัสดุที่
ที่แม่สั่งมาใหม่
สั่งมาใหม่นะคะ
สั่งจากไหน สั่งจากไหน
สั่งจาก น่าจะ
มา มานั่ง หนูมานั่ง
เอากล้องล่ะ
นี่แหละ กล้องนั่งอยู่นี่แหละ น่ะ สั่งจากไหนครับ
สั่ง
สั่งจากบิ๊กซี
ใช่ค่ะ
สั่งออนไลน์ด้วยนะ บิ๊กซี พ่อเพิ่งรู้ว่าบิ๊กซีเขามีให้สั่ง
ใช่ค่ะ
ออนไลน์ด้วย เขามาส่งถึงหน้าบ้านเลย
ใช่ บอกเลยว่ามีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ แต่เราจะมาแกะ 1 ชิ้นนะคะ
แกะให้ดูหนึ่งชิ้น
เอาไว้
เดี๋ยวราคาแล้วก็ลิงก์ในการซื้อเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปให้ดูนะครับ
อาจจะมีตัวกวนนิดนึงนะคะ
ตัวกวนนิดนึง นี่เอาออกไป นี่นะครับ
เดี๋ยวให้ดูตัวกล่องนะ
เป็นกล่อง เขาเรียกว่ากล่องพับนะครับ กล่องพับได้
กล่องพับได้
มันก็เช็คแค่นั้น
โอเค แกะกันเลย
แกะเลย
แล้วด้านหน้าเขาก็จะมีบอกด้วยนะคะ
สวัสดี
กี่เซนนะคะ
โอเค เดี๋ยวจะให้จัสมินแกะนะ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้ โอเคครับ ลิงก์นะครับ ลิงก์กับรายละเอียดราคา เดี๋ยวจะ
พรุ่งนี้นะคะ
ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะ ใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะ
ถ่ายไปด้วย
สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปแคมปิ้งนะคะ ก็
มาดูคู่มือสิ
ถือกล้องไปด้วย แกะอันนี้กันนะ อันกล่องสอง
ไม่ มันก็เหมือนกัน มันเหมือนกันครับ ไม่ต้องแกะหลายอัน ดูคู่มือ หมูดิ้นเข้ามาจากนี่ค่ะ คู่มือ ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ ด้านหลัง นี่ค่ะ
ความจุ
ความจุ ดูค่ะ แกะเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลย มาดึงออกกันค่ะ โอ้ ทุกคน อื้อหือ ใหญ่มาก นี่ มันประมาณนี้เลยนะคะ ฮ่า นี่เดี๋ยว นี่ นี่ประกอบเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
ไปไม่เห็น
ให้มันลงล็อกก่อนนะ
อ่ะ ฝาปิด
ให้มันลงล็อกก่อนนะ นี่จะเห็นตรงนี้ไหม ลงตรงนี้
ถ้าเข้าไปด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่ของเล่นครับ มัน
ไม่ใช่ไม่ถึงขามันเข้าไปในด้วย
ด้วยความที่ มันใส่ไม่ได้นะคะพ่อ นี่ ตรงนี้มัน ตรงนี้จะได้ประมาณนี้นะคะ
ตู้เย็น
ถ้ามองจาก หมูดิ้งมันไม่ใช่ตู้เย็น ประมาณนี้เลย
เอาก็ขยับมาใกล้พ่อมันก็มองไม่เห็นใช่ไหม เออ เออ แล้วก็ปิดฝา
ฝา
ก่อนปิดให้ไอหมูลงไปก่อนไอหมูเข้าไปในกล่อง
ไอหมูเข้าไปในกล่อง
เข้าไป
เข้าไป
เออนั่งลง
นั่งลง
เออนอนลงเออปิด
นอนลง
ปิดเออนั่นแหละโอ้โหคนเข้าได้เลยนะ
<laughs> สำหรับเด็กเล็กๆนะคะเข้าได้
ไม่ใช่ เออไม่ใช่กล่องเล็กๆนะเนี่ยกล่องใหญ่มากเลย
<laughs> ใหญ่มากอ่ะออกมาออกมา
ดู นั่นเห็นไหม คนเข้าไปได้เลยนะเนี่ย
ใช่
เออ
ถ้าเป็นตัวเล็กๆเข้าได้นะคะ
อ่ ทีนี้มาพับเก็บทีเนี้ยพับเก็บไว้แบบเดิม
เก็บไปแบบเดิม
พับ
เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน เอ๊ะ
พับ พับ พับเป็นแบนๆไม่พี่เขาจะพับเป็นแบนๆ
อุ้ย ที่จะพับเป็นแบบนี้
อีกฝั่งหนึ่งที่ลูกก็เอาอีกฝั่งหนึ่งออกมาก่อนเลย
เดี๋ยวเราต้อง แนวนอนนะคะ แนวนอน
เว้ยทับมือ นี่พับเป็นแบนๆ โอเค
พกพาสะดวกมากเลยนะคะ
นี่ก็เวลาเราจะพับเก็บเนาะเวลาเราจะเอาทำเป็นกล่องก็ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมานะคะ ประมาณนี้เลย ก็มันต้องมีคนมันต้องมีสองคนนะคะที่ต้องประกอบเนาะ ก็ประมาณนี้เลย สำหรับกล่องพับได้นะคะ เราซื้อมาทั้งหมด 3 กล่องเนาะ
โอเคครับ รีวิวแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
ไปตรง
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ